ตัดหญ้าออกแล้วเฮาก็สิลกลกในเงามันเนาะจ้าเนาะ
ลกออก
เออพญาซ่าเพิ่นก็สิลกหญ้าออกจากในเงามัน
ฉันตัดเข้าไกลบ่ได้มันสิตัดหาผู้ขาเนาะ
สิตาขาปูเฮาก็ลกเอาละจ้า
เออลกออกประมาณนี้ก็ได้ละบ่ให้มันขึ้นงามก็โอเคแล้วครับ
อ่าโอเคฉันก็แปะนะจ้าเนาะ แปะไปลกไปต้นนั้นต้นนี้
ลกไปน้ำแบบนี้ละนี่ ลกง่ายๆหญ้าหญ้าก็หักบ่เลิกดอก
ดินซุ่มๆเนาะอายเนาะฝนตกลงดินซุ่ม
นี่ นี่ลกแบบนี้คือซ้ำพ่วนดินเขาไม่เหงา
บ่ได้เสียหญ้าเด้อจ้ายายทุนบ่ได้เสียหญ้าบ่ได้เอาหญ้าผู้แบบเสีย
ตัดเอาตัดเอา
ตัดเอาแล้วก็โลกจังซี่ล่ะจ้า
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
อืม
อันตัวได้ตัดบ่ถือใกล้ๆเงาก็ดึงออก
เฮาไปคันเฮาไปตัดไก่เงาเข้าหลายก็ย่านเงาขาดเนาะ
แม่น
เสียอีก
พลาดบาทเดียวบ่ได้เลย
เสียอีกเพราะว่าผู้มันงามแล้ว
กระแทกน้อยเดียวเสียดาย
อืม
ถ้าถือเงาหนึงก็โอ้ เสียดายครับ
เสียดายผู้
นี่ผู้เริ่มงามแล้ว
ผู้เริ่มงามแล้วพ่อเก็บแล้ว
ลกออกแบบนี้ละครับ นี่ละ บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายดอก
เฮ็ดไปติ
เฮ็ดไปเฮ็ดแบบ
เฮ็ดเฮ็ดไปซ้ำได้กรีดยางแล้วจ้าเนาะช่วงนี้เป็นฤดูปิดนายาง
ชีวิตเกษตรกรก็แบบนี้แหล้วเนาะ
ชีวิตเกษตรกร
เออ
ออกจาก
ชีวิต
ออกจากสวนผู้เปิดนายางก็สิไปเข้านายางได้อพี่น้อง
เนี่ย
เพราะว่า
คือเฮาเกษตรกรมันก็ นี่แหละ ต้องขยันมันเพียรแบบนี้แหละ
เฮ็ดไปแบบนี้ล่ะ ขยัน
ขยันสู้ไว้ กับร่างกายเนาะ
หอยามกรีดยางก็ไปกรีดยาง
กี่อย่างกี่อย่าง
หอยามกรีดยางสิบ่ค่อยได้เฮ็ดผู้เด้อจ้าเด้อสิบ่ค่อยดูมาดูแลทางผู้เพราะว่า
แต่ว่าเก็บก็บ่
ยายทูนเฮ็ดผู้เป็นหลักนะจ้าโอ้ ยายทูนเฮ็ดยางเป็นหลักจ้าบ่ได้เฮ็ดผู้เป็นพญาซาปลกงา เฮ็ดยางเป็นหลักผู้ก็เป็นงาน รองๆเนาะถ้าเกิดฮอดฤดูกรีดยางก็ ไปกรีดยางพุ่นละจ้าแต่ว่า เสียว่ายายทูนเฮ็ดงานยามมื้อคืน ยายทูนมาเฮ็ดงานยามมื้อคืนกรีดยางเด้อจ้า บ่แม่นแนวอื่น กรีดยาง
ตอนนี้ทุน ห่อนห่อนเป็น
ยายทุนฮอดเป็น จังสิยายทุนก็บ่ค่อยมาดอกยายทุนก็มาอยู่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
ใส่คนงานอย่างเดียว
ยามมื้อทุนเฮ็ดบ่ไหวดอกก็บ่ลาก็จ้างเขาเจ้ามาเฮ็ดละคนงานก็ได้เขาเจ้าก็จังมา
พี่ พี่พี่คนงานเห็นบ่คนงาน
เออนั่นคนงานคนงานผัวนั่นล่ะเออ
ใส่คนงานอย่างเดียว
เอาแต่สั่นก็ก็สิว่าผัวติเนาะ ให้ผัวแล้วเนาะเฮ็ดเนาะเมียก็ฮ้อนเนาะแม่นบ่ค่ะพี่น้อง โอ้แต่ออกมาซำนี้ยังฮ้อนอยู่
ไปไปเอาผู้เขาเมื่อเลี้ยงไป
เขาคือว่าเขาเป็นลูกน้องข่อยเขาใส่ข่อยแล้ว เขาใส่ข่อยเอาผู้เมียแหนบว่าซั่น
ไปไปเข้าบ้าน
<laughs> เข้าบ้าน แล้วได้ยายทุนสิเข้าบ้านแล้วพูน เมียให้ พนักงานแหนบ อยู่บ้านเนาะเพราะงานพนักงานแหนบกับส่วนพนักงานแหนบเด้อพนักงานเก็บกับส่วนพนักงานเก็บนะจ๊ะเนาะเอาจังซั่นนะคะบ๊ายบายค่ะ
บายบาย บาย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 อันอันคุณนายก่อน